มันคือเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกับลูกชิ้นปลา กุ้งใหญ่
อืมอร่อย เหมือนกัน ใช่ไหมเหมือนกันไหม
เป็นไงรสชาติ นิชาไปทางขวาค่ะ เหมือนเราเคยมาซื้อผลไม้ตรงนี้เนาะณิชานะคุ้นๆไหม
ตรงเนี้ยเหมือนมีวัดอยู่หรือปะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมไม่
ณิชามาเร็วณิชา ไม่ใช่มั้ง
ไปวัดนี้ก่อนวะ
ปีที่แล้วแบบไหว้ไปแล้วดีมากก็เลยปีนี้ก็เลยกลับมาทำพิธีคืนเงิน องค์เจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะคะ
วันนี้คนน้อยมากเนาะ
ใช่วันนี้แบบคนน้อยธูปไม่แบบแสบ
แสบตาครั้งที่แล้วแบบสำลัก
พอเสร็จปุ๊บกลับไปป่วยเลยอะ
หรอสำลักเหรอ
ใช่
สำลักควันนะ
คอไง
นี่ทำอะไรอยู่กิฟ
เดี๋ยวจะดูชุดคู่ ของวัด คือเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกับลูกชิ้นปลา
อันนี้เป็นปลาที่แบบอู้อร่อยอยู่ อันนี้เขาเรียกเส้นอะไรอ่ะ
ใหญ่
อืมอร่อย ดีเลย
เขาขายอะไรกิฟร้านนี้
ไอ้ที่เรากินกันที่มาเก๊าที่มันเป็นลูก ชิ้นเหมือน ลูกชิ้นแกง
That is two, that is one.
Two piece and one piece.
มาชู
Two.
นี่ไงนะที่น้ำจิ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไงนะแม่
จิ้มนี้เดี๋ยวสองอันนี้แหละ
อร่อยไหมแม่
ใช่ อร่อย
เคยกินที่ไหน
เคยกินที่ใดที่หนึ่ง
มาเก๊า
Spicy, right? Not spicy.
หม้อ
ไม่
หม้อหม้อ
แม่เห็นมันเป็นน้ำเลย
เขาใส่เยอะแม่
อันนี้เขาใส่ให้น้อย
ร้านนั้นเขาใส่เป็นกระบวยเป็น
นี่เขามาแบบนี้วันนั้นเขามาแบบนี้มันเลยดูเป็นซุป
แน่ใจนะ
ถามไป
คลิปยืนดูอยู่
คนสั่งคนนี้เขาคนสั่ง
ไปวันนั้นมัน
เอาแม่ลองก่อนแม่ลอง
เยอะแม่ลองกินก่อน
เหมือนกัน ใช่ไหมเหมือนกันไหม
เป็นไงรสชาติ
ใช่แต่ว่ามันป้าเขาให้
อร่อยไหม
ไม่วันนั้นเขาใส่เขาราดอย่างเงี้ยเขาราดอย่างเงี้ย
ที่มาเก๊าให้เยอะ อันนี้เขาให้น้อย
ป้าเขา ร้านเขาไม่โกงร้านนี้แบบว่า